คือมูลสัตว์นี่มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ถือว่ามันเป็นขี้แห้งแล้วเนาะ ที่มาของเบ้านี่ มันจะเป็นกุดจี่แม่นบ่ มันจะมาหมุนตอนกลางคืน พอมันจะเอามูลสัตว์นี่ลงไปไว้ในหันไปรอสินะมันขุดขวยแล้วก็ไข่ไว้ในหันไข่ไว้ในหันมันก็สิคอยใหญ่ขึ้นมา มันก็สิเลี้ยงไข่อยู่ในหันมันก็สิเที่ยวกิ้งไปกิ้งมากิ้งไปจนกว่าว่าประมาณ คือมันสิเข้าหน้าฝนมันสิขุดหน้าฝนนี่มันจะขุดได้ ตอนนี้มาขุดรูมาขุดหน้าฝน บัดนี้คือหน้านี้ยามนี้ฤดูนี้เตรียมที่มันจะออกมันจะฟักไข่ออกมาเป็นแม่แล้ว แต่ว่ามันออกขนาดใดที่ดินแห้งมันก็ถ้าออกหน้าฝนคือกัน
เบ้าหรือแมงกุดจี่เบ้า ตามภาษาเรียกทางภาคอีสาน เป็นแมลงกินได้ชนิดหนึ่งค่ะ ที่นิยมกินกันมากเลยตามภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือของไทยนะคะ โดยปกติแล้วเจ้ากุดจี่หรือว่าด้วงมูลสัตว์ในประเทศไทย มีประมาณ 200 กว่าชนิดค่ะ ส่วนใหญ่จะมีขนาดเล็ก แต่เบ้าหรือแมงกุดจี่เบ้า จะมีขนาดใหญ่กว่าชนิดอื่นๆค่ะลำตัวจะยาวประมาณ 3-5 เซนติเมตรเลยทีเดียวนะคะ มันจะอาศัยอยู่ตามกองมูลสัตว์ หรือบริเวณใกล้กองมูลสัตว์ โดยจะขุดเป็นโพรงลงไปใต้ดินเพื่อเป็นที่อยู่ แล้วก็เอาไว้เก็บไข่ของมันอีกด้วยค่ะ
มันขี่มันแล้วเนี่ย
1 2 3 4 6 11หน่วย
นับทีละหน่วยแต่ตัว1 2 3ไปตัวละ
จุดนี้สายลับของเราเจอลูกเบ้าอยู่ในโพรงถึง 11 ลูกเลยทีเดียวค่ะ
กันตัวนี้มันมีแขนงสิมันสิเป็นลูกนาง
ส่วนตัวนี้สิเป็นลูกนาง
ตัวนี้มันสิบ้องไว้
มองมันสิออก
มันสิออกมา มีทุกหน่วยนี่จังสิ
เบิ่งบ่ในโตอยากเห็นว่า
เบิ่งในตัวกระทับเบิ่ง
เจาะจังหน่อย
เจาะตัวนี้ล่ะ
จังสิบ่ใหญ่เหรียญคันมันเป็นหากแสดงว่ามันสิเป็นตัวนางแล้วแม่นบ่นี่
เป็นตัวนางแล้ว
แต่ใหม่ๆนี่มันสิลูกใหญ่แม่นบ่ ลูกใหญ่ดำปื้อแม่นบ่
นักกระเดียมมือ
โอ้เป็นลูกอันนั้นแล้ว
โอ้นี่เป็นตัวเท้าอยู่นี่เขาเอิ้นตัวเท้าเนาะ
มันสิเป็นลูกนาง
มันสิเป็นลูกนางแล้วจอเบิ่งหลายๆก็ได้
ตัวแม่
มัน
ไอ้ตัวนี้เป็นแม่มันครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นลูกที่อยู่ข้างในไข่มัน
เบ้าจะมีช่วงชีวิตอยู่ที่ประมาณ 1 ปีนะคะ ตัวผู้มีหน้าที่ช่วยกลิ้งขนอาหารเพื่อปั้นลูกเบ้า จะพบตัวผู้ได้ตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนถึงเดือนธันวาคมค่ะ และก็จะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ยาวนานประมาณ 8 เดือนนะคะ ส่วนตัวเมียมีหน้าที่วางไข่แล้วก็ดูแลตัวอ่อน ตัวเมียจะเริ่มปั้นลูกเบ้าจากมูลควาย และวางไข่ใส่ลงไปในลูกเบ้า ลูกละฟองค่ะ หลังจากนั้นจะปั้นลูกเบ้าพอกให้ใหญ่ขึ้น เพื่อเป็นอาหารของตัวอ่อน ใช้ในการเจริญเติบโตอยู่ในลูกเบ้า แล้วก็พอกปิดทับด้วยดินทรายนะคะ ตัวอ่อนมีลักษณะเป็นตัวหนอนโค้งรูปตัวซีนะคะ มีขาจริงอยู่ 3 คู่ ตัวอ่อนเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่จะเป็นตัวหนอนขนาดใหญ่ ต่อจากนั้นจะเข้าดักแด้ ระยะดักแด้เป็นช่วงหยุดนิ่งค่ะ ไม่กินอาหารแล้วก็จะเปลี่ยนรูปร่างจากหนอนเป็นตัวสีขาว มีส่วนต่างๆคล้ายตัวเต็มวัย แล้วก็เจริญเติบโตจนกลายเป็นตัวเต็มวัยสมบูรณ์ ซึ่งก็จะมีลำตัวสีน้ำตาลแดงอยู่ในลูกเบ้า หลังจากนั้นแมลงเบ้ากุดจี่ก็จะกัดลูกเบ้า พร้อมดันตัวออกมาจากลูกเบ้า และขุดคุ้ยดินโผล่ขึ้นมาบนพื้นผิวดิน เพื่อสืบพันธุ์และก็เจริญเติบโตใหม่ต่อไปค่ะ
บ่เคยเห็นทั้งหน่วย บ่เคยเห็นทั้งตัว อันนี้ตัวแรก ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นตัวขาวๆ แต่หากว่าบ่คิดว่าจะอ้วนปานนี้ แล้วก็บ่คิดว่าจะนิ่มปานนี้ ตอนแรกหน้าตาคิดว่าน่าจะเป็นดำๆ แล้วก็มีปาก
เบ้าหรือแมงกุดจี่เบ้าจะขึ้นมาจากใต้ดินในเวลากลางคืนค่ะ เพื่อหาอาหารและขนย้ายอาหารนะคะ การขนอาหารนั้นทำได้โดยแมลงเบ้ากุดจี่จะยกขาคู่หน้าขึ้น เพื่อปั้นมูลวัวมูลควายให้เป็นก้อน แล้วก็จะใช้ขาคู่หลัง ดันขนย้ายก้อนอาหาร ไปเก็บไว้ในโพรงอาศัยใต้ดิน เพื่อเก็บไว้กินเป็นอาหารค่ะ การปั้นลูกเบ้าเพื่อวางไข่นั้นนะคะ หลังการผสมพันธุ์ แมลงเบ้ากุดจี่ตัวผู้และก็ตัวเมีย จะช่วยกันขนอาหารมูลวัวมูลควาย ไปเก็บสะสมไว้ เพื่อปั้นลูกเบ้าแล้วก็วางไข่ต่อไปค่ะ โดยจะเก็บอาหารรวมกันเป็นก้อนใหญ่ ขนาดน้ำหนัก 1-2 กิโลกรัมเลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะขุดทำโพรงอาศัยให้กว้างขึ้น แล้วก็ปั้นลูกเบ้าเป็นก้อนกลมเล็ก เพื่อวางไข่ แล้วก็จะทำการพอกปั้นลูกเบ้าให้ใหญ่ขึ้น เพื่อให้มีอาหารพอเพียงสำหรับตัวอ่อนในการบริโภค และก็ยังเป็นการช่วยเก็บรักษาอาหารให้สดตลอดทั้งปีอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันรักษาตัวอ่อนให้ได้รับความชื้นที่เหมาะสม และก็ปลอดภัยต่อการเจริญเติบโตค่ะ